สวัสดีค่ะ พบกับ Dr.Saran Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมีความรู้ดีๆมาบอกกัน เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมของผู้ชายวัยกลางคนใน EP ที่ 1 เลย มาถึงช่วงอายุประมาณ 40 ปีไปจนถึง 50 ปีกว่าๆเนี่ย สิ่งที่เริ่มมาเยือนในช่วงวัยกลางคนก็คือริ้วรอยเล็กๆ ตามหางตา หน้าผาก มุมปาก และร่องรอยของพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ผ่านมานะคะ เช่น ไขมันสะสมตามหน้าท้อง ต้นขา ต้นแขน เป็นต้นค่ะ การทำศัลยกรรมในจังหวะนี้จึงเป็นการแก้ไขปัญหาแห่งวัยที่เกิดขึ้น แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ ชนิดที่เรียกว่าตึงเป๊ะเหมือนกับผู้หญิงนะคะ ขอแค่ยังดูดีไม่หมองหม่นเกินไปก็พอ เพราะผู้ชายที่มีสัญญาณของความเป็นผู้ใหญ่ตามร่างกายบ้างเล็กน้อยเนี่ยก็ถือเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ